นึกก so ah, ินนมบ่อุ้ได้น่ะเห็นบมหันนั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ย่กันดีวกเอาเนาะกินสิงค์ไปก่อนนไม่ได้กินไม่ได้อะเอาฝนมาขอดูาหน่ไอ้ให้ไม่เบิ่งด้ว

กุฏิท้ายวิโด้ใเมงปัดให้มางคนมัน้ยปัดพ่นมนุษส่งคุยก็โดอยู่เด็กจะเปลี่ยนใบางที่หลังถ้าเอาเข่าอยู่เ่กกินนะ Đông đông xuống, Ê, bướng, ừ, rồi, á. ai nắng bơm bơm